ได้เลยผมมาจากเขียนสคริปต์ YouTube เก้าร้อย คำเกี่ยวกับเครื่องบินรบ HAL Tejas ปี สองพันยี่สิบหก ของกองทัพไทยพร้อมขีปนาวุธและราคาทั้งหมดเป็นภาษาไทยและเริ่มด้วยฮุก สามสิบ วินาทีเร็วๆ ฮุก สามสิบ วินาที สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีข่าวด่วนจากกองทัพอากาศไทย ที่จะทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงสุดๆ เพราะประเทศไทยกำลังจะต้อนรับเครื่องบินรบ HAL Tejas รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมขีปนาวุธทันสมัยที่สุด นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าพลังทางอากาศของประเทศเราไปตลอดกาล คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ทุกเรื่องราวเบื้องหลังการเสริมกำลังครั้งนี้ ไปฟังพร้อมกันเลย ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นปีที่สำคัญมากสำหรับการพัฒนากำลังรบของกองทัพอากาศไทย เพราะการมาถึงของ HAL Tejas รุ่นใหม่พร้อมระบบขีปนาวุธล้ำสมัยทำให้ไทยก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันทางอากาศ เครื่องบินรุ่นนี้พัฒนาโดยบริษัทฮินดัสถานแอโรนอติกลิมิเต็ดหรือ HAL จากประเทศอินเดียและได้ถูกปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการและสภาพแวดล้อมการปฏิบัติการของไทยโดยเฉพาะ HAL Tejas รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มีโครงสร้างที่ทันสมัยใช้วัสดุคอมโพสิตมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวเครื่องทำให้มีน้ำหนักเบาคล่องตัวและทนต่อการกัดกร่อนจุดเด่นของมันคือความสามารถในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วและพลิกตัวในมุมแคบ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการสู้รบแบบประชิดตัวในอากาศ สิ่งที่สร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงคือระบบอาวุธที่ติดตั้งมาให้ HAL Tejas ของไทยจะบรรทุกขีปนาวุธ Astra Mark สอง ที่มีระยะยิงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรสำหรับการโจมตีเป้าหมายที่มองไม่เห็นด้วยตา และยังมีขีปนาวุธระยะใกล้ พี วาย ที เอช โอ เอ็น ห้า ที่ไว้ป้องกันไม่ให้ศัตรูหลุดรอด นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์และระเบิดแม่นยำสูงสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่แพ้กัน HAL Tejas สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเรดาร์ เอ อี เอส เอ แบบสแกนลำแสงอิเล็กทรอนิกส์ ระบบแสดงผลบนหมวกนักบิน Helmet Mount Display และชุดสงครามอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้เร็วขึ้น ล็อกเป้าได้แม่นยำและรบกวนสัญญาณศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหตุผลที่ไทยเลือกเตคัสนั้นไม่ใช่แค่เพราะสมรรถนะแต่ยังเป็นเพราะความคุ้มค่าและความร่วมมือกับอินเดีย การซื้อครั้งนี้มาพร้อมการถ่ายทอดเทคโนโลยี การฝึกนักบินและการตั้งศูนย์ซ่อมบำรุงในประเทศ ซึ่งเป็นข้อเสนอที่ผู้ผลิตรายใหญ่จากตะวันตกมักไม่ให้ ราคาต่อเครื่องของ HAL Tejas รุ่นติดตั้งขีปนาวุธเต็มรูปแบบอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่าถูกกว่ารุ่นคู่แข่งอย่าง Gripen E หรือ เอฟ สิบหก วี ที่ราคาเกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านดอลลาร์ ความคุ้มค่านี้ทำให้ไทยสามารถจัดหาได้หลายลำในงบประมาณที่จำกัด ค่าใช้จ่ายในการบินต่อชั่วโมงก็ต่ำกว่ามาก อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน ดอลลาร์ ขณะที่เครื่องรบขนาดใหญ่มีค่าใช้จ่ายเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ต่อชั่วโมง นั่นหมายความว่ากองทัพอากาศไทยสามารถฝึกนักบินได้บ่อยขึ้นโดยไม่กระทบงบประมาณมากนัก นอกจากความคุ้มค่าแล้ว HAL Tejas ของไทยยังได้รับการปรับแต่งพิเศษ เช่นซอฟต์แวร์และระบบควบคุมที่รองรับภาษาไทย การเชื่อมต่อกับระบบเป้าหมายที่ผลิตในประเทศ และการจัดโหลดขีปนาวุธให้เหมาะกับยุทธวิธีของกองทัพไทยทำให้เครื่องบินเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันประเทศได้อย่างลงตัว ดีไซน์ของ HAL Tejas สองพันยี่สิบหก ก็ดูน่าเกรงขามด้วยปีกเดลต้าอันโฉบเฉี่ยวสีพรางที่ออกแบบมาสำหรับภูมิประเทศแบบเขตร้อน และเครื่องหมายประจำชาติไทยที่เด่นชัด เมื่อบรรทุกขีปนาวุธเต็มลำมันดูเหมือนนักล่าแห่งท้องฟ้าที่พร้อมออกปฏิบัติการทันที สำหรับกองทัพอากาศไทยนี่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบินใหม่ แต่มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่าไทยพร้อมปกป้องน่านฟ้าด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ส่งสัญญาณชัดเจนถึงทั้งพันธมิตรและคู่แข่งว่าประเทศไทยจะไม่ยอมถูกมองข้ามอีกต่อไป นักบินที่ได้ทดลองบินยืนยันว่าเตคัสตอบสนองได้ดีมากการมองเห็นจากห้องนักบินกว้างชัดเจน ควบคุมง่ายทั้งในจังหวะลงจอดและในภารกิจความเร็วสูง วิศวกรก็ชื่นชอบเพราะเครื่องถูกออกแบบให้ซ่อมบำรุงง่าย ลดเวลาพักซ่อมให้น้อยที่สุด อนาคตยังมีความเป็นไปได้ที่ไทยจะขยายฝูงเตคัสและอาจเข้าร่วมโครงการพัฒนารุ่นต่อไป ซึ่งอาจรวมถึงโดรนติดอาวุธที่บินร่วมกับเครื่องรบ หรือระบบ เอ ไอ ช่วยเล็งเป้ารวมไปถึงขีปนาวุธระยะไกลกว่าเดิม ปี สองพันยี่สิบหก จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ HAL Tejas รุ่นติดขีปนาวุธล้ำสมัยมอบให้ไทยเครื่องบินรบที่ทั้งอเนกประสงค์ ราคาเข้าถึงได้ และพร้อมเผชิญหน้าศัตรูในทุกสถานการณ์ ท้องฟ้าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังจะได้เห็นยุคใหม่ของพลังทางอากาศไทย และอย่างที่ผมบอกเสมอในสงครามยุคใหม่ความรู้คือพลังและพลังนี้จะทำให้เราก้าวนำทุกภัยคุกคามเสมอ ถ้าคุณต้องการผมสามารถทำชื่อเรื่อง คำอธิบาย แฮชแท็กและแท็กในภาษาไทยสำหรับ YouTube เพื่อช่วยให้วิดีโอนี้ติดอันดับค้นหาได้ง่ายขึ้น คุณอยากให้ผมทำต่อเลยไหม